สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะ ก็คือ มายเลิฟ เจ ไม่ค่อยมีเสื้อสีดำใส่นะคะ ก็คือไม่ค่อยมี สีดำที่ที่จะมาใส่นะคะ ก็ยัง นะคะ ไว้ทุกข์ไว้อะไรให้กับ สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ คนไทยทุกคนก็ต้องแต่งชุดสีดำนั่นแหละค่ะเนาะหรือโทนเทาโทนอะไรก็แล้วแต่สีขาวที่ไม่ ฉูดฉาดเกินไปใช่ไหมคะ แต่ว่า มายเลิฟ เจ ก็ เสื้อสีดำไม่ค่อยมีเยอะนะคะ พอเป็น จะมีเฉพาะหน้าร้อนเนาะ เพราะหน้าร้อนเราใส่ได้นะคะ แล้วก็หน้าหนาวนี่จะไม่ค่อยมีเสื้อสีดำใส่นะคะ เพราะหน้าหนาวเราต้องใส่เสื้อแขนยาว มายเลิฟ เจ ก็เลยมีโทนแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยก่อนเนาะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาเล่าข่าวนะคะ ในการตรวจสอบคุณกันจอมพลังนี่แหละค่ะเนาะ ก็คือตอนนี้ก็มรสุมรุมเร้านั่นแหละค่ะเนาะ จากการที่ประชาชนคนไทย บริจาคเงินเข้าไปมูลนิธิเพื่อจะลงพื้นที่ตามตะเข็บชายแดนนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็มีการ นะคะ จากพรรคประชาชนนี้แหละค่ะ ที่ไป แล้วก็คนที่ ไม่ชอบนะคะ ว่าไม่เปิดเผยอะไรหลายๆอย่างนี้นะคะ เราจะมาเล่าข่าวตรงนี้กันเนาะ ก็เลยถูกตรวจสอบนั่นแหละค่ะ แล้วก็รวมถึงนะคะ ทหาร ที่ประจำ ว่าใคร ขออนุญาตใครในสิ่งที่ มายเลิฟ เจ ดูข่าวมานั่นแหละค่ะเนาะ แล้ว มายเลิฟ เจ ก็จะพูดในส่วนตัวของ มายเลิฟ เจ ด้วยนั่นแหละค่ะเนาะ คือคนไทยเราทุกคนในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจน นะคะ มาตรา ห้าสิบ คนไทยสามารถที่จะปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย ปกป้องบ้านเมืองของตัวเองจากภัยคุกคาม ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหน คนไทยเราสามารถที่จะปกป้องบ้านเมืองของเรา เพราะเราเป็นคนไทย นะคะ ยิ่งเรา กำลังมีประเด็นกับเขมรถึงขั้นสู้รบกันเนี่ย พอคนไทยเราเห็นว่าการสู้รบมันเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ห่วงทหารบ้านเมืองของเราใช่ไหมคะว่า เราเป็นคนไทยเหมือนกันน่ะ แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะออกไปสู้รบกับเขา เพราะเราเป็นประชาชน นะคะ ไม่สามารถที่จะไปซื้อหรือไปถือกระบอกข้าวหลามวิ่งออกไปได้ เพราะกฎหมายมันมีอยู่แล้วว่าประชาชน เราไม่สามารถที่จะถือกระบอกข้าวหลามได้ใช่ไหมคะทุกคน ถ้าไม่มีใบอนุญาต แล้วก็ไม่สามารถที่จะ ไป แนวหน้าตามตะเข็บชายแดนได้ เพราะ เรามีทหารของเราอยู่ และเราไม่สามารถที่จะเข้าไปประชาชนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นได้ เพราะกำลังสู้รบอยู่ ทหารจะปกป้องประชาชน ทหารจะอยู่แนวหน้า เพื่อไม่ให้ใครลุกลานเข้ามาถึงข้างในทำร้ายประชาชน แต่สิ่งที่เราเห็นคืออะไร เขมรยิงใส่บ้านเรือนประชาชน คือโจมตีฝ่ายพลเรือน ซึ่งมันเป็นอะไรที่คนไทยเราเห็นทั่วโลกเห็น มันจึงมีการนะคะ จิตอาสา ลงไปหนุนทหาร ลงไปช่วย ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินกับข้าวอะไร คนไทยร่วมใจกันเพื่อที่จะให้ ทหารของเรา มีแรงกำลังใจที่จะปกป้องบ้านเมือง นี่คือส่วนหนึ่งที่คนไทยสามารถทำได้ เพราะเราคือประชาชนคนไทย บริจาคเงินไป เพื่อสนับสนุนยุทโธปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้ป้องกันทหารของเราเนี่ยมีความปลอดภัยมากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนี่ย ซึ่งเราคนไทย พร้อมใจบริจาค โดยไม่ได้คิดหรอกว่า มูลนิธิ คนนั้นมาจากไหน ขอแค่ ให้ลงพื้นที่ ให้ไปช่วยทหาร เป็นกองหนุนให้ทหาร ไปทำยังไงให้บ้านเมืองประชาชนรอบตะเข็บชายแดนปลอดภัย นี่คือสิ่งที่คนไทยสามารถทำได้นะคะ ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ดี ที่คนไทยพร้อมใจกันเนี่ย หนุนทหารของเราเป็นกองหนุนให้เป็นการ ทำยังไงให้อาหารได้กินอิ่ม ได้มีแรงสู้ ทำยังไง มียุทโธปกรณ์ต่างๆให้ทหารได้สู้กับศัตรูที่กำลังรุกรานเราอยู่เนี่ย นะคะทำยังไงทหารของเราจะปลอดภัย ก็ต้องสรรหาวิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อเกราะนะคะ โดรนต่างๆอุปกรณ์ต่างๆบังเกอร์ทุกอย่างที่จะสามารถหาไปหนุนได้นะคะหรือ แม้แต่ยางรถยนต์เนี่ย คนไทยพร้อมใจที่จะสนับสนุนเงินเพื่อซื้อสิ่งเหล่านั้น ให้ไปถึงที่ชายแดนด่วนที่สุด เพราะคนไทยเนี่ยก็อยากปกป้องบ้านเมืองของตัวเองหนึ่งในนั้นก็คือ มายเลิฟ ก็บริจาคไปและไม่ได้คิดอะไรค่ะถึงจะเป็นเงินน้อยนิดของเราแต่เราก็อยากปกป้องบ้านเมืองของเรา ให้ อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ปลอดภัยจากผู้รุกราน ในกรณีที่ถูกตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นกองทุนไหนก็แล้วแต่มูลนิธิไหนก็แล้วแต่ที่ไปตรวจสอบนะคะถูกตรวจสอบอยู่ในขณะนี้นะคะ ว่ามีความซื่อสัตย์ไหมนะคะ ทำไมซื้อของไปทั้งๆที่ทหารไม่ได้ขอ การที่คนไทยอยากจะปกป้องบ้านเมือง ไม่จำเป็นต้องรอให้ทหารขอ นะคะอะไรที่ช่วยได้อยากจะช่วย บอกว่าทหารไม่ขาดงบ แต่เวลาจะทำกว่าแต่ละครั้งเนี่ย ใช้เวลาเป็นเดือน เดือนหนึ่งกว่าจะมาหรือสองอาทิตย์กว่าจะมาเนี่ย คนที่เขาอยู่ตามตะเข็บชายแดนจะทำยังไง อะไรที่คนไทยพร้อมใจช่วยได้ช่วยเพราะนั่นคือ สิทธิ์ของคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมจะปกป้องบ้านเมืองของตัวเอง ไม่ว่าจะปกป้องในรูปแบบไหนก็คือการปกป้องอธิปไตยปกป้องบ้านเมืองของตัวเอง ไม่ว่าเงินส่วนไหนของประชาชนที่จะลงไปหนุนทหารเนี่ย มันคือความบริสุทธิ์ใจของคนไทยที่จะบริจาคไป หรือถ้าใครคิดเห็นต่างว่าบริจาคไปแล้วคนนี้ฉันไม่ชอบ คนนี้ฉันไม่ต้องการเนี่ย ก็เหมือนที่ออกมาร้อง ขอเงินคืนกันนั่นแหละ เพราะไม่ถูกใจว่าคนอยู่เบื้องหลังเป็นใคร ในส่วนตัวนะ หากเราจะทำความดีเนี่ย คนไทยสามารถทำได้ทุกคน ต่อให้คนนั้น นะคะ จะรู้จักคนที่เราไม่ชอบ หรือคนคนนั้นคุณคิดว่าเขาโกง เขาชั่ว เขาร้าย เรามีหลักฐานไหมล่ะ มีหลักฐานไปแจ้งความเขา ว่าเขาชั่วเขาเลวแบบไหนล่ะ หอบหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดี เพราะมันมีกฎหมายอยู่แล้วว่าใครทำชั่ว ใครทำไม่ดี ก็ใช้กฎหมายดำเนินคดี เมื่อมีหลักฐานชัดเจนเนี่ย คนชั่วก็หนีไม่พ้น ตามกฎหมาย นะคะ แต่เมื่อเราบริจาคไปแล้ว คนที่ว่าคุณไม่ชอบเขา คุณจะเอาเงินคืนหรือจะเอาอะไรคืนก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเป็น มายเลิฟ นะ คนอื่น มายเลิฟ เจ ไม่รู้หรอก ถ้าคนที่เรา บริจาคไปแล้ว แล้วไปอยู่คนที่เราไม่ชอบ ก็แค่โอเค เราทำบุญไปแล้ว บริจาคไปแล้ว คราวหน้าเรารู้ เราก็ไม่บริจาค การทำบุญ ทำไปแล้วก็คือไปแล้วอ่ะ แล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือ เขาทำจริง ลงชายแดนจริง ช่วยเหลือทหารจริง และที่บอกว่าบริษัทนั้น ขอให้คุณกัน ซื้อของในบริษัทที่ตัวเองผลิต เพื่อจะไปมอบให้ทหาร และสิ่งที่ได้ไป เกาะ นะคะ เสื้อเกราะอ่ะ มันมีมาตรฐานดีกว่า งบทหารซื้อให้ทหารด้วยซ้ำไป อันนี้ถ้าฟังไม่ผิดนะ เท่ากับว่าคนไทย ได้สิ่งที่ดี ให้กับพี่น้อง พลทหารหาญที่อยู่แนวหน้า ที่เขาพร้อมเต็มที่ เพราะเขาเป็นชั้นผู้น้อยอยู่แนวหน้า รวมถึงแม่ทัพ ที่เป็นผู้สั่งการ ก็ร่วมอยู่กับแนวหน้า เราคนไทยเนี่ย อยากให้เขาเหล่านั้นปลอดภัยไหมล่ะ ถ้าอยากให้เขาปลอดภัย สิ่งที่เราได้มันคุ้มไหมล่ะ เมื่อเขาซื้อไปแล้วอ่ะ ต่อให้บริษัทนั้น จะเป็นคนขอว่า เออ มาร่วมซื้อหน่อย เพราะของเราดี แต่ถ้าจะบริจาคไปให้หมดเลยเนี่ย เขาก็ขาดทุน เพราะเขาก็เป็นนักธุรกิจเหมือนกันน่ะ สิ่งที่เขาผลิตมา มันมีคุณภาพ เขาถึงกล้าเสนอ ว่าเอาสิ่งนี้ไปให้ทหารแนวหน้าหน่อยได้ไหม เผลอๆนะคะ ซื้อเท่านี้แถมไปอีกตัวหนึ่งประมาณนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเขาบอกว่าเขามีเบื้องหลังด้วยกันเนี่ย ยังไงเส้นทางเงินน่ะ มันหนีการตรวจสอบไม่ได้อยู่แล้วนะคะ มันหนีการตรวจสอบไม่ได้อยู่แล้ว ในส่วนตัว คนที่มีจิตอาสาลงพื้นที่จริงเนี่ย คนไทยที่เขามีจิตอาสา แต่เขาไม่ได้ลงพื้นที่ เพราะแรงกายเขาไม่สามารถที่จะไปอยู่ตามอะไรที่มันแบบบุกบันได้ แต่เขามีงบมีเงิน เขาบริจาคไป และส่วนตัวคิดเลยหลายคนด้วยซ้ำ เออ คนนี้ใช่ไหม ทำดีเพื่อบ้านเมือง ส่วนนี้ฉันให้เธอไปบริหาร เอาไปช่วยตามตะเข็บชายแดน และฉันจะมีอีกส่วนหนึ่งอ่ะ ฉันจะให้เขาโดยตรงเนี่ย ผิดกฎหมายข้อไหน ถ้าฉันอยากจะให้คนที่ฉันเห็นว่าเขาลงพื้นที่จริง ทำงานจริงเนี่ย ฉันให้ไปเลยอ่ะ อย่างคนที่เขามีเงินเยอะๆ โอ้ คนนี้ดีเนาะ ฉันให้ไปเลยนะ ห้าหมื่น หกหมื่น ต่อคนที่ลงไปทำเนี่ย เก็บไว้ค่าใช้จ่าย การเดินทาง ค่าน้ำมัน ค่ากิน ค่าอยู่ ส่วนตัว ไม่เข้ามูลนิธิ เพราะเข้ามูลนิธิมันมีบอกอยู่แล้วว่า ต้องไปใช้จ่ายในการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือคนช่วยเหลือทหารหรือก่อสร้างต่างๆนะคะ ถนนหนทางบังเกอร์เนี่ย มันลงไปตรงนั้นอยู่แล้ว แต่ฉันรัก ฉันชอบ คนที่เขาลงพื้นที่จริงเนี่ย ฉันอยากจะให้เขาส่วนตัว เพื่อเป็นการให้เขามีเงินไปใช้จ่ายดำรงชีวิตของเขาเช่นกัน คือสิทธิ์ของคนไทย ไอ้คนที่ออกมาตรวจสอบเขาเหล่านั้นน่ะ เคยหันไปตรวจสอบคนของตัวเองหรือตัวเองบ้างหรือเปล่า ที่เคยได้มาที่เคยนะคะ รับบริจาคเกิดขึ้นในพวกพ้องในกลุ่มก้อนเดียวกันน่ะ เคยตรวจสอบบ้างไหม อันนี้คือสิทธิ์ของคนไทย ที่รักบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง พร้อมจะเป็นกองหนุนให้กับทหารเพื่อปกป้องบ้านเมือง ดีกว่าคนที่ออกมานั่งแซะทหารด่าทหารด่าสถาบัน แต่ไม่เคยทำอะไรให้บ้านเมืองเนี่ย มีแต่เป็นที่เซาะกร่อนบ่อนทำลาย คิดล้มล้างการปกครอง แล้วคนที่สนับสนุนคนเหล่านี้ เป็นไงอะ คนไทยยังอยากจะสนับสนุนคนเหล่านี้ไหมล่ะ คนดีอยู่ยาก แล้วจะเอาคนที่คิดแต่จะล้มล้างการปกครอง คิดแต่จะเซาะกร่อนบ่อนทำลาย คิดแต่จะตรวจสอบคนอื่น แต่ไม่เคยตรวจสอบตัวเอง เข้ามาปกครองบ้านเมืองของตัวเองเหรอ คำพูดการกระทำจอดมันบ่งบอกอยู่แล้ว ว่าแต่ละคนคิดยังไง ทำยังไง คนไทยเรามองเห็นแล้วล่ะนะคะ อยู่ที่คนไทยจะเลือกแล้ว เห็นไหม ปัจจุบันเป็นไง นักการเมือง เข้ามาก่อนเข้ามาพูดอย่าง พอได้เป็นพูดอย่าง ตลบตะเลงกันเก่งตลอดเนี่ย แต่ไม่เคยลงมือทำอะไรให้เห็นแบบจริงจังสักทีอ่ะ วันนี้พูดอย่าง บ่ายมาพูดอย่าง ไม่ต่างอะไรกับเขมรหรอกนะคะ วันนี้เช้านี้พูดอย่าง อีกวันพูดอย่างเนี่ย คนไทยเราค่ะ อยากเห็นบ้านเมืองเป็นแบบไหน เลือกเอาค่ะ จะสนับสนุนคนลงมือทำจริง หรือจะสนับสนุน คนที่อยู่แต่ห้องแอร์ นั่งในห้องแอร์ แต่ไม่ได้ลงมือทำ ไปหาประชาชนในวันที่อยากได้คะแนน แต่พอเป็นจริงๆ แม้แต่หัวประชาชนยังมองไม่เห็นเลย เลือกเอาแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ